ใส่คู่200 บาทนะครับ
ครับ
ขอให้ร่ำรวยขอให้เจริญนะ
ครับ ดูแลตัวเองด้วยนะครับ
ครับ
ไม่ใส่แมสด้วยโควิดเยอะ
ให้ลุงครับ อันนี้ข้าวผัดกะเพรา
ขอให้ร่ำรวยนะขอให้เจริญเจริญเจริญนะ
ใส่แมสด้วยนะ
ขอเสียงต้องสามเลยครับ
ปลอดภัยครับพี่โต้ขอบคุณครับปลอดภัยครับ
ครับปุ๊บเจอกันครับ
เจอกันครับเจอกันครับ29 29 30 30 29 30นั่นแหละเอา เจอกันครับบ๊ายบายบ๊ายบาย
รอฉันรอเธออยู่แต่ไม่รู้เธอมาเมื่อไรทำไมไม่มา ฉันเป็น
ร้านกุ้งหัวระเบิดไหม ครับพี่
เดี๋ยวนะ คุณสั่งพาสต้าสปาเกตตี้คาโบนาร่ามาแล้ว
อยากกินไอ้นี่
ยอมดี อย่างวะอันนี้ก็กินสั่งแกงเขียวหวานข้าวแกงเขียวหวานมากินข้าวหมูทอดกะปิ โอ้มาเอ้ยมา เบาไปครับ หมื่น